ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ วันนี้มาลองใช้ app Windy นะครับ ในการพยากรณ์อากาศนะครับ โอเค เปิดแอป Windy ขึ้นมาแล้วนะครับ สำหรับใครที่เป็นสมาชิก Windy อยู่นะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครซะนะครับ วันนี้จะมาลองใช้แบบไม่สมัครสมาชิกนะครับ ตัว Windy เมื่อเปิดมาแล้วเนี่ย มันจะมีให้ เปิดการใช้งานตัว GPS บนตัวเครื่องนะครับ ก็กด allow ไปนะครับ ตัว Windy เองมันก็จะสามารถทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูน้ำ ดูลม ดูฝนนะครับ ดูทิศทางต่างๆนะครับ โอเค อันนี้เปิดมาแล้วนะครับ เรามาดูที่ ใกล้ๆที่ผมอยู่นะครับ อันนี้ก็ ตรงไหนดี ดู Airport แล้วกัน ตอนนี้กรุงเทพฝนตกอยู่นะครับ ปล่อยๆ เปิดมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ประมาณนี้ทั้งหมดเลยของตัว Windy นะครับ มันก็จะมีบอก รายละเอียดต่างๆนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตรง forecast เนี่ย มันจะมี 3H ตรงนี้ เราเปลี่ยนให้เป็น 1H นะครับ ค่าอัปเดตจะโชว์ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ 7 โมงเช้า 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า 10 โมงเช้า 11 โมงเช้านะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยน 3 ชั่วโมง ก็คือมันจะ ให้เราดูแค่ทุกๆ 3 ชั่วโมงนะครับ ในการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ตรงนี้ ค่ารายชั่วโมงนะครับ ก็คือจะแสดงเลย ว่า อย่างตอนนี้นะครับ ตอนนี้ 11 โมง 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ มันก็จะแสดงเป็นรายชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ค่าหยดน้ำค้าง ค่าอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเราต้องการปรับตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ให้มากดตรงฟันเฟืองใต้กระดิ่งนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ตัวนี้ มันจะมีเครื่องหมายบวกตรงนี้ กดเพิ่มเข้าไปนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆมากมายนะครับ ในนี้ พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก อะไรพวกนี้นะครับ ฝนตก อะไรประมาณนี้ อันนี้ฝนนะครับ ฝนตก ความชื้นสัมผัสในอากาศ ต้องลองเล่นดู สนุกอยู่ ตะกี้ผมติ๊กฝนนะครับ ฝน 2 ช่องทาง กดโอเค ปุ๊บ หน้านี้กดแบ็คเข้าไป ปุ๊บ เรามาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เห็นไหมครับ มันจะมีตารางน้ำฝนอยู่ ตอนนี้ 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะครับ ฝนที่ผมอยู่เนี่ยตกอยู่ แต่กำลังจะหยุดตอนบ่ายโมงนะครับ อันนี้คือค่าฝนนะครับ โอเคเนาะ ตัวนี้ใช้งานกันไป สำหรับ windy มีการปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมได้มากมายนะครับ ตัวนี้ โอเค